วันนี้นะครับทุกคนเราได้ขนรถบักแดงน้อยมานะครับทุกคนพิเศษเลยวันนี้แบบคือแบบมีแขกพิเศษมาหาเราอ่ะ กราบสวัสดีครับมาดูที่หน้ารักทุกท่านด้วยนะครับ ทุกคน นี่เป็นไง วันนี้นะครับทุกคนเราได้ขนรถบักแดงน้อยมานะครับทุกคนพิเศษเลยวันนี้แบบคือแบบมีแขกพิเศษมาหาเราอ่ะ คือเขาเมื่อก่อนเขาก็ มาบ่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมาเนาะต่อ
ใช่
แขกพิเศษนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเซียนมากเลยนะครับ ทุกคนเขาไปดูคลิปไม่รู้เขาไปเจอคลิปอะไรคลิปแข่งในสนามอะไรหรือเปล่านะครับ วันนี้เขาก็มาเลย
ขยะ
นี่เรียนเชิญแขกของเรานะครับ
เขาอาจอยากจะเป็นแบบรุ่นยูทูบเบอร์ก็ได้
เขาอยาก พี่จ๋อบอกว่าผมอยากเป็นเด็กขับอยู่ดีก็อยากมาเป็นเด็กขับ ไม่รู้แกไปอินมาจากไหนมาทุกคน
อยู่ใน YouTube ไง
อุ้ยน้ำลายพุ่งเลย YouTube น้ำลายพุ่งมาเลยอะ
YouTube พี่
มีโควิดไหมนี่พี่จ๋อ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ครับไม่มี
โอเคมาพี่จ๋อวันนี้เป็นไรอาการเป็นยังไงถึงอยากขับมอเตอร์ไซค์ ไปดูคลิปอะไรมาเอางี้ดีกว่า
คลิป เอาคลิปมอน
ไอ้บุญมีหรือเปล่าไปดูบุญมีมาหรือเปล่านี่
ใช่ครับ
เหรอ
บุญมี
ผมเอาใช่ดูจริงนะ
ดูจริงครับ
บุญมีผมสีอะไร
สีทองครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูจริงว่ะ ว่าใช่แน่นอนแหละต่อ
เฮ้ย
ไปดูคลิปมาใช่ไหมก็เลยอยากเป็นเด็กขับ
ใช่ครับ เด็กขับบ้าง
โอ้ตายแล้วพี่จ๋อก็แบบผมก็ต้องแบบจัดให้อ่ะทุกคนเพราะว่าผมก็ปฏิเสธไม่ได้ไงก็เหมือนคนดูคอมเมนต์มาเราก็จัดให้ไงนะครับแต่ว่าพี่จ๋อก็อยากขับคือไม่ได้ขับมากี่เดือนแล้วนี่นานยัง
2 เดือนแล้วครับ
โอ้โห
2 เดือนนี่
คืออยากขับมากเลย
อยากขับมากเลย
เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนแฮนด์ให้พี่จ๋อด้วยนะ
ใช่
เอาข้างขวาไปอยู่ข้างซ้าย
ใช่
เดี๋ยวให้พี่จ๋อขับไหวนะ
ไหวครับ
โอเคทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะพาพี่จ๋อมา test รถเลยแล้วกันนะครับพี่จ๋อแกอยากขับไม่รู้แกไปเซียนจากไหนมานะครับทุกคนก็เดี๋ยวให้แกขับบักแดงน้อยของเราดิบักดีมซิงทุกคนมาดูข้าง test เป็นไง นี่เราขนมาแบบ เท่ๆเลยนะครับ ถามว่าทำไมถึงขนมามันเท่ดีนะ <laughs> บวกความเหนื่อยไปด้วยนะครับ <laughs> ก็นี่แหละนะครับจะให้พี่จ๋อขับนะ ปกติเวลาเขาขนมอเตอร์ไซค์เขาจะใส่รถอะไรมาพี่จ๋อ
รถยนต์ครับรถยนต์
แต่ว่าเราใส่รถอะไรมา
รถดีเต็ก
เอ้ยทำไมเราสุดเลย
เราสุดกว่า เราสุดกว่า
ขับได้นะ
ขับได้
เดี๋ยวผมจะเอารถลงแล้วนะ
ได้
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเอารถลงแล้วก็ให้พี่จ๋อได้ขับเลยนะครับเดี๋ยวเราไป warp เจอกันตอนพี่จ๋อเริ่ม test รถดีกว่า
ใช่ เกียร์
อยากขับจริงไหมนี่จะได้บอกคนดูจะได้อย่างงี้นี่ถ้าไม่ขับจะได้จบคลิปเลยนี่
ขับจริง ขับจริง
ขับจริงนะ
ครับ
โอเคไป ตอนนี้เราเอารถลงมาแล้วนะครับเพราะว่ารถเราไม่ได้ขับนานว่ะมันจะวูบๆหน่อย ไหวไหมพี่
ได้จัดได้จัด โอเคทุกคนตอนนี้ผมพร้อมแล้ว
เอา
อ้าว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้ว
ขับได้นะ
ขับได้ครับ
ชัวร์นะ
ชัวร์ครับ
เอาถ้าอยากขับก็จัดให้พี่จอจะขับบนนี่หรือพี่ขับในทุ่งนา
ทุ่งนาดีกว่า
โอเคไปเดี๋ยวเอารถลงในทุ่งนา โอ้โหวันนี้จัดให้พี่จอเลยนะครับทุกคนแกอยากขับแกคงเซียนมากเฮ้ย มีท่าหมอบไหมนี่ตอนขับมีหมอบไหม
ไม่มีครับ
อ้าวไม่มีโอ้ยเด็กขับมันต้องหมอบดิพี่จอ เดี๋ยว เอารถลงไปในทุ่งนาก่อนไหวไหมนี่
ไหว
ไหวนะ
ไหว
อย่าขับแน่นะ เดี๋ยวอ่ะ นี่ ค่อยค่อยค่อย โอเค มา พี่จอสตาร์ทได้หรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวอันดับแรกก่อนจะเป็นเด็กขับนะทุกคนต้องสตาร์ทรถได้ก่อนเดี๋ยวต้องเปิดกุญแจก่อน มาต่อมานี่นี่มาดูการเปิดกุญแจเอาเปิดเป็นไหมนี่
อ๋อ
เอามาแล้ว รอดไปนอเด็กขับ โอ้ยได้แล้วโอเคต่อไปสตาร์ทรถอ้าวก่อนจะเป็นเด็กขับเราแบบ ต้องทำให้ได้ก่อน โอ้ยอยู่ โอ้ดู คงไม่น่ารอดว่ะเด็กขับเราอ่ะต่อ โอเค พร้อมนะ แล้วลองบิดเฮ้ย นี่มันต้องงี้สิเด็กขับเรา เดี๋ยวเอา ลองขับไปนะครับเด็กขับเราเกียร์หนึ่งโอ้ยตบหนึ่งครับ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เฮ้ย เย็น เย็น โอ้ รอดไหมวะ ฮะต่อเด็กขับเรารอดไหมนี่
เออน่ากลัวเกินขับรถ
กลับขึ้นมาเด็กขับเรามาแล้วทุกคน ไปแล้วครับจังหวะนี้ไปเลย ไปแล้วไปแล้วไป โอ้ ดูจากทรงเมื่อกี้แล้วบื้นเกียร์สองยังไม่ได้ใส่เลยไปแต่เกียร์หนึ่งบื้ม
กดรถยังไม่เป็นเลย
โอ้
ต้องพัฒนาไปอีกอะ
เอางี้เดี๋ยวเราให้ตากล้องเรามาเป็นเด็กขับดูบ้างว่ะทุกคน
เฮ้ย
มาเดี๋ยวพักพี่จอกันแล้วเดี๋ยวดูตากล้องเราดีกว่าทุกคนว่าจะขับได้หรือเปล่า
คันเร่งซ้ายนะ
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนคันเร่งให้ก่อนแป๊บนึง โอเคทุกคนตอนนี้แบบพี่จอนั่นจะขับไม่ได้ว่ะพี่จอแกก็อยากขับดูแกอยากเป็นเด็กขับอ่ะ ก็เดี๋ยวให้ตากล้องเราออกตัวให้ดูก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ย้ายคันเร่งเรียบร้อยเนาะ พร้อมแล้วเพราะว่ารถเราย้ายง่ายไงทุกคนใช่ไหม <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราลองดูเชิงตากล้องกันนะจอดูนะนี่ดูการออกตัวของเขานะ พร้อมนะ เดี๋ยวให้ ต่อออกตัวให้ดูต่อไหวไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาต้องลองดูนะ
ใช่ต้องลองดู
หลังจากประสบการณ์ไปดูในสนามมา
เยอะมาก
เยอะมากนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาลองดูว่าตากล้องเราจะออกตัวได้หรือเปล่าตากล้องเราก็ไม่เคยขับโลกตัวนะครับทุกคนก็ลองดูหาดูแต่ถ้าว่าใครอยากเป็นเด็กขับตัวขับนะครับก็ติดต่อทางเพจผมมาได้นะก็แบบใกล้ๆบ้านนะครับ โอเคมาเดี๋ยวลองดู นี่เฮ้ยส่งได้ป่ะ เอาละพร้อมไหม เฮ้ย ได้เฮ้ย โอ้ยังไม่ได้บอกให้ไปเลยเฮ้ยแสดงว่าได้นะนี่ ถือว่าใจได้นะนี่ ไม่ได้กุดเลย เฮ้ย เราต้องค่อยๆฝึก เฮ้ยได้อยู่ทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ตะกล้องเราพร้อมแล้วโอ้โหแบบทงเดี๋ยวถอยไปตรงแดดมันมืดตรงนี้มันมืด เอามา เอานะพร้อมนะ เฮ้ยเราต้องฝึกไปเรื่อยป่ะ เอานะพร้อมยัง เฮ้ย ได้ป่ะ เฮ้ย ครั้งเดียวได้เลยอ่ะ โอ้ยเราก็หาเด็กขับตั้งนานแต่กล้องเรานี่เอง เฮ้ย ต่อเองได้นะ รอบเดียวเองได้เลยอ่ะ
มันสะบัดอ่ะ
ถ้าแบบทางแบบดีๆอ่ะ ได้เลยอ่ะ เฮ้ยเราได้เด็กขับเลยว่ะทุกคนว่ะ นี่ โอ้สุดยอดเลยว่ะ ไม่น่าเชื่อว่าแสดงว่าไปดูเขาขับมาบ่อยใช่ไหม
ผมก็แบบซึมซับไงซึมซับ
ซึมซับโอ้โหแบบโคตรเซียนอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนคลิปนี้พาพี่จอแกอยากขับไงก็เลยพาแกมาขับแกไปดูคลิปใครมาไม่รู้นะครับแกก็อยากลองขับดูนะ แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวให้น้องต่อดูขับดูดีกว่าเผื่อน้องต่อจะได้ไงก็ได้นะทุกคนเมื่อกี้รอบแรกได้เลยนะครับประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ แบบเหนื่อยจริงๆนะครับไม่รู้ทำอะไรตู้ที่โมแดงหมดเลย หมุนตุ้ยๆเนี่ย ผมจะตัดคลิปได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะไปบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ที่หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ